สวัสดีค่ะ บ้านสวนบอนสีมีสุขมาเจอกันอีกแล้วนะคะ EP นี้เป็น EP ที่ 2 การจัดส่งแบบ EMS ไปรษณีย์ไทย ค่าส่งวันนี้โปรพิเศษ เหมา 40 บาท ถ้ารับ 4 ต้นขึ้นไปนะคะส่งฟรี ปกติค่าส่งเราจะอยู่ที่ เหมา 65 บาท ช่องทางการติดต่อ สามารถติดต่อได้ ทางโทรศัพท์หรือแอดไลน์ก็ได้นะคะ เบอร์เดียวกันก็คือ 0918651244 ลูกค้าสนใจ ไม้ต้นไหนนะคะก็ สามารถแคปรูปไว้ สอบถามกันได้หรือเขียนชื่อไว้นะคะ เขียน EP ที่ลงด้วยเราจะได้เข้าใจตรงกัน ว่าเป็นไม้ต้นไหนนะคะ มาดูต้นที่หนึ่งเจ้าปอแก้ว อยู่ไม้อยู่ในกระถางหก กระถางหกล้นๆนะคะมีหัวแล้ว พิเศษนะคะ65 บาท กระถางที่สอง เป็น นายทองเหม็นนะคะมีสองต้นในกระถาง กระถางละ70 บาท เป็นไม้มีหัวแล้วนะคะคุ้มมาก ถูกต้นละ35 บาท ทางนี้เป็น ไก่วันพฤหัส ไก่วันพฤหัสนี่เป็นไม้ใหม่เป็นไม้ที่ยังมีจำนวนน้อยอยู่นะคะ ต้นนี้ มีต้นเล็กๆมาอีกต้นหนึ่ง ไก่วันพฤหัสขอกระถางละ80 บาทนะคะ กระถางที่สอง ทางที่สองกัดสีเต็มที่แล้ว ราคาเดียวกันนะคะ80 บาท ทางต่อไปเป็นเจ้าสาว เจ้าสาวป้ายสวย ป้ายแล้วนะคะ มีสองต้นในกระถาง อยู่ในกระถางหกนะคะ เป็นไม้ มีหัวแล้วเหมือนกันเอากระถางละ70 บาท พิเศษ ตัวนี้เมืองนครชุม อยู่ในกระถางหกเหมือนกันนะคะไม้อยู่ในกระถางหก ป้ายสวยทุกใบ เป็นป้ายน้ำตาลด้วยนะคะ กระถางละ 80 บาท ต้นต่อไปกิติมาศเจจิรา กิติมาศเจจิรา อยู่ในกระถาง6เหมือนกัน ใบมีตำหนินิดนึงนะคะ ใบเก่า ใบใหม่มาป้ายสวย เอา 75 บาท กระถางต่อไปเป็น หมอจินดา หมอจินดา กัดสีเต็มที่เลยนะคะ สวยมาก สีชมพู กระดูกชมพูเข้มนะคะ มี2ต้นในกระถาง เป็นไม้มีหัวทุกกระถางนะคะ ไม้กระถางสี เอา มาช่วยกันขาย <laughs> ตัวนี้ หนุมานประสานกาย หนุมานประสานกายนี่ก็ น่าจะมี2ต้นนะคะในกระถาง ขอกระถางละ110 บาท ตัวนี้มณีล้อมเพชร มณีล้อมเพชร น่าจะเป็นหัวใหญ่นะคะ2ต้นในกระถางเหมือนกัน เอา 60 บาทนะคะมณีแผง กระถาง ถางต่อไปเป็น สิริมงคลดีนะคะ กระถางใหญ่ มีหัวแล้วเหมือนกันนะคะอยู่ในกระถาง6ขอกระถางละ 70 บาท กระถางที่1นะคะ ตัวนี้กระถางที่1กระถางที่2ต่อมาเป็น สาวหลังสวน กัดสีเต็มที่แล้วนะคะ สาวหลังสวน สวยมาก ชมพู กระดูกชัด เอา 70 บาท ต้นนี้นะคะ เป็นกอเลย ถือว่าเป็นงานกอนะคะ มีหัวมีลูก สุดปรารถนานะคะ กัดสีเต็มที่เลยนะคะ ตัวนี้ใบเก่าแก่แล้ว สีเข้มมาก ตัวนี้ขอ 70 บาทนะคะ สำหรับวันนี้เราก็เสนอเท่านี้พบกันใหม่ สวัสดีค่ะ